ถึงแล้วค่ะคำชะโนด
อ่านี่ทุกคนพี่มิลินได้หมายเลขสิบนะคะ
นี่ มาจับหมายเลข
จำหมายเลข
อ่า
สวัสดีค่ะ อยู่สนามบินนะจ๊ะทุกคนไม่ใช่บขส นานๆจะบิน รอแป๊บ
เรานี่แหละ
เราเหรอ
เออ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นเครื่องไปที่อุดรเนี่ยมันแข่งเขาว่า
เออพูดไปเหอะไปเร็วทุกคนตั้งใจฟังดีๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินอุดรเพื่อที่จะไปบึงกาฬเพื่อไปประกวดมิสแกรนด์นะคะ ใช่ป่ะ
มันเช้าแหละ ตอนนี้กี่โมงวะตีห้าครึ่งมันก็เลยเบอร์เบอร์นิดนึง
อ่าสลวน หูมันตั้งใจฝาแป๊บนึงทุกคนแป๊บ โอเค
โอเค โอเคทุกคนนี่จะบอกว่า เฮ้ย
เฮ้ยคุณคุณอะข้างหลังคุณคุณอะ
เฮ้ย คุณคุณว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ชี
สวัสดีค่ะ
พี่ชีพี่รถเมย์บังเอิญมาก
บังเอิญมาก
ไปไหนเหรอคะ
ไปอุดร
จะไปอุดรค่ะ จริงๆอยู่กล้องนี้เนาะ นัดกันแหละ นัดกันแหละ จะไปทำบุญด้วยกัน
ใช
เอ่ อ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุดรเลยดีกว่าค่ะ
ถึงอุดรแล้วจ้า
เย้ ตอนนี้นะคะ เหมือนนั่งเครื่องอยู่
ไม่เราอยู่บนรถตู้นะคะ
อ๋อ โอเค
ซึ่งต้องขอบคุณแฟนคลับของเรามากๆเลยนะคะ ที่ทำการเช่ารถตู้ให้เรา
ใช่แล้ว น่ารัก
ไม่อย่างนั้นเราไม่รู้จะเดินทางไปกันยังไงเนาะ
สองแถวก็พอ เป็นทัวร์ภาคอีสานครั้งแรกเลยปะ
น่าจะครั้งแรกเลยของเขานะ
เออ
เรากำลังจะไปคำชะโนดกัน
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าคำชะโนดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าพูดไปเรื่อย
ใช่
แล้วเราสองคนก็เป็นคนที่
ไปเรื่อย
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าเรามากับพี่ชีพี่รถเมย์ด้วยเมื่อกี้แทบจะไม่ได้แนะนำเลยเพราะเราเปิดคลิปแบบงงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า
นี
เออ
่ และเอพี่ชีพี่รถเม
ไ
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณ
ย์มาด้วย
คลิปนี้ขอบคุณน้องมิลินกับแฟนคลับมิลินแจงน้องมิลินแจง
อ แฟนคลับ แล้วก็ อ่า ดูเบอร์นะ
กราบ ดูเบอร์อยู่
ดูเบอร์เบอร์นะ
ใช่ยังเบลอร์อยู่
เบอร์อยู่โอเค
ไม่ได้นอน
พักผ่อน เดี๋ยวเราจะไปทำบุญด้วยกันสี่คนเลย
ใช่แล้วค่ะ
รอติดตามว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไง
จะได้บุญหรือจะได้บาปก่อน
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
แล้วไปคำชะโนดปกติแล้วเนี่ยเขาจะขอเรื่องอะไร
น่าจะเรื่องหวยหรือเปล่า
ถนัดเลยทีนี้
อาจจะเป็นเรื่องโชคลาภการเงินการงาน
อ่า
แต่ว่าความรักไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ปะ
ความรักเขาบอกว่าห้ามขอปะ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าก็งงๆอยู่แบบงงอ่ะ เพราะว่าเราจะไปหลายที่ไง แล้วก็ดูมาหลายประวัติก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวขอไป search ข้อมูลแท้จริงก่อนแล้วกัน โอเคเนาะคลิปมันจะได้ดูมีแบบความรู้สาระมากขึ้น
เออ
โอเค
ทุกคนตอนนี้นะคะ ระหว่างที่เราจะไปคำชะโนดเราแวะกันที่วัดศรีดาราม
ใช่แล้ว
ที่คนขับรถเขาบอกว่าเขาเคยพานักท่องเที่ยวมาแล้วเขาไปถ่ายที่คำชะโนดแล้วอยู่ๆกล้องอ่ะก็ดับเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม
ไม่ ไม่เขาบอกว่าเขามาถ่ายแล้วทีเนี้ยเขาไม่ได้ขอ
ก็มันก็เหมือนกันป่ะตัว
ก็เขาไม่ได้ขอเขามาเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเขามาวัดนี้แล้วเขาถ่าย
เขาไปขายที่คำชะโนดแล้ว
เขาไปถามพี่เขาแป๊บนึงนะ
เสียเวลาจริง
พี่คะขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะ
ขออย่าถ่ายนะคะ
เดี๋ยวไม่ติด
<laughs> ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ
ที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังว่าเขาถ่ายวัดไหนนะคะ
วัดนี้แหละครับ
เห็นไหม
อ๋อ ไม่ใช่คำชะโนดเหรอคะ
วัดนี้
ครับ
ก็งงอยู่ว่าเขามาวัดนี้แล้วไปเปิดไฟล์ที่วัดคำชะโนดแล้วไม่ติด สรุปเขาไปวัดไหน
เขามาวัดนี้ใช่ไหมคะ
มาวัดนี้แล้ว
วัดนี้ แต่เขาไม่ได้
อ๋อ
ถ่ายวัดนี้
ขอ
อ่า
พอเขาจะเอาลงใน Facebook อะครับไม่ติด่
ใช
อ๋อ
สักอันเลย <laughs> ครับ
อื ม
อันนี้เขาเจอกับตัวเลยเออ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะข้อมูลถูกต้องเป๊ะไปต่อ
ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองแปลว่าตัวมีสตินะเนี่ย
เออ
เราไม่มีสติเลย นี่นี่นี่ให้ดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เออ
นี่สวยมากเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปไหว้ข้างในนะคะ
ใช่
ตัวเป็นอะไร
เขาหัวเราะตัวนี่แหละ
<laughs>
นี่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 ใครๆมาบ้างแค่เขินแค่เขิน
ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกัน
โอเคค่ะ
มาซื้อดอกไม้ไหว้พระ
ใช่คนละสามช่อด้วยนะ
เออ <laughs> พี่คนละสามช่อ
สี่คนสามสิบเดี๋ยวไปต่อรองป้าก่อน
<laughs> ปกติต้องให้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่ชีจะให้เท่าไหร่คะ
มียี่สิบค่ะ
แล้วพี่ลินให้เท่าไหร่
สิบบาท
<laughs>
ขอให้รวยขอให้เฮงนะป้านะ
เริ่มต้นก็ได้แล้วแหละ คอนเทนต์ นี่
คิดว่าเราอ่ะต้องไปแวะกดเงินก่อน
<laughs> คือให้สิบบาทขอพรสามร้อยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ
ทิปมาขอเลขขอหวยแต่ไม่เอาเงินมาเลย
เดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ตอนนี้เราอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังอยู่ที่วัดศรีดารามนะ อันนี้พี่แจงก็รดน้ำมนต์เรียบร้อย พี่ชีพี่เมย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกสงบเนาะ และดูไม่เป็นตัวเองยังไงไม่รู้
เก่งมากตอนนี้ถึงตาตัวละ เอาเลิกเอาชัยนะคะ
น้ำนี้เป็นน้ำธรรมชาติ
ดื่มได้ด้วยเหรอคะตัวเขาบอกดื่มได้นะ ดื่มได้
ต้องกิน
ดื่มได้จริง
ป้าเอาไหมคะ เอาไหม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปคำชะโนดกันต่อเนาะ
โอเคค่ะ
ระหว่างทางที่เราจะไปคำชะโนดนะคะ เรากำลังมาแวะซื้อบายสีเพื่อจะเอาไปไหว้นะคะ ทุกคนเลือกได้ยังจะเอาอะไร
สวยมาก
ใหญ่มากเลยนะ
ใช่
เท่าไหร่นะ
พันห้า
พันห้า
ยะ
มีอันสักสองสามร้อยไหมคะ
มีเอาอย่างนี้ละกัน เราเอาอันเล็กไปก่อน ถ้าสมมติว่าเราถูกหวย
อ่า เออ
เราค่อยกลับมาเอาอันใหญ่ให้
อันละพันห้าเลยเนาะ
ใช่ อ่ะ เลือกไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาบายสีอันไหน
อันไหนคะ
นี่เลยค่ะ เกี้ยวนาคนะคะ ทั้งพ่อปู่แล้วก็แม่ย่า ซึ่งดูดูตรงนี้เขาค่ะ เขาเรียกว่าอะไร หงอน
สีรุ้ง
อ่า แอลจี
เป็น
บี ที คิว เวอร์ใครมาก็ซื้อได้นะ
อ่า
ไปถวายได้
เออ
ใส่คู่รักหญิงหญิงชายชายอะไรอย่างงี้ได้หมดเลย
ใช่ แต่ว่าเขาไม่แนะนำให้ขอเรื่องความรัก
ใช่ ก็ความ create ละกัน
ใช่
อ่า
โอเคปะ
ถึงแล้วค่ะ คำชะโนด
เดี๋ยวเราต้องไปรับบัตรคิวก่อนแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เคยมาจะให้เขาดูเราเป็นตัวอย่าง
อ่ะ อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวนะ
ว่าแต่ว่าเขาเตือนมาว่าห้ามพูดไปเรื่อย
ก็ยังไม่ได้พูดไปเรื่อยเลย
อ๋อ โอเค
ใช่ไหม
เป็นคนนำทาง ฉะนั้นต้องทำให้ถูกต้องนะ
นำทาง ถูกต้องอยู่แล้ว
อยู่แล้ว นี่เลย ที่มีพี่ชีพี่รถเมย์เป็นคนนำทางนะคะ เอ้า นำยังไง อ๋อ เรามาด้วยกันเนาะ โอเค ครั้งแรกด้วยกัน อ่ะ เราได้บัตรคิวนี่เลยนะคะ ไปจ้า ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ก็เดินตามทางไปก่อน ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ระหว่างข้างทางสองฝั่งเนี่ยก็จะมีพญานาคคู่ตามทางเลย แล้วก็จะมีผู้คนเนี่ยเดินเข้าไปข้างในค่ะ คนเยอะมากเหมือนกันนะวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
วันนี้เป็นวันที่สิบสี่และเป็นวันอาทิตย์ก็คือเขาอะชอบมาขอโชคลาภกันที่นี่
ใช่
แล้วมันใกล้จะวันหวยออกด้วยมันเป็นวันหยุดอะไรเงี้ย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินตามทางไปก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน นี่คืออะไร
เขาให้ยืนตามจุดแล้วก็เข้าไป
อ๋ออันนี้นะคะอ๋อ
นี่จะเป็นจุดแบบ
สีเขียวๆนี่เห็นไหมทุกคน
จะต้องต่อคิวกันเข้าไป เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะไง
อ๋อก็ทำไมเราไม่อยู่คิวด้วยกันนะ
<laughs> เออให้แยกกันทำไมมาอยู่ด้วยกัน
ไปค่ะ ไปตามพี่ฉีพี่รถเมล์
เดี๋ยวไปทำพิธีแป๊บหนึ่งนะทุกคน
โอเคนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำพิธีเสร็จเนาะแล้วก็เดินมาก็เจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ดูนะคะ นี่ก็จะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำกลับไปได้ไหมอะตัว
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นี่คือเขาทำอะไร
หรือว่าเขามาตักน้ำตรงนี้ อ๋อนี่ไงตัว
น้ำศักดิ์สิทธิ์
เราก็ตักนี่นี่ฝั่งนู้นก็ได้ ตัวหาอะไรเนี่ย
ขวดน้ำ
จะเอากลับเหรอ
ก็แบบเห็นคนเอากลับกันไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกินน้ำนี้ให้หมด กินให้หมดแล้วก็เอาน้ำอ่ะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใส่ในนี้
อ๋อ แล้วก็เอากลับบ้าน
ใช่ แล้วก็แบบว่าเวลาเรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากได้พลังอย่างเงี้ย เราก็จะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาลดหัว
เออ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันกินก่อน
นี่ด้วยเหรอ อ๋อจะเอานะ
กินแล้วก็แบบว่ารดน้ำต้นไม้ก็ได้ ถ้ากินไม่หมดอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะไปนะตัว
หิวน้ำ
อ๋อ
อืม อ่ะ แจงกินเร็ว
ไม่ขัดศรัทธา
ขัดไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้าน อ่า โอเค โอเค
พี่ชีสเดินหนีแล้วนะเพราะว่าหนีหนี
จะหมดไหม
หนีกลัว
น้ำ
กลัวน้ำ กลัวได้กินน้ำ
กลัวต้องกินน้ำ
นู่นนะคะพี่ชิดหนีไปไกลมาก
หนีลูก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราตักน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านก่อน
ใช่
อันนี้ก็รดน้ำต้นไม้ได้
รู้แล้วนะ
โอเค
อ้าวไม่ให้พี่กิน
เออ
ได้ละ
เอา
ไม่กินแล้วก็ได้ตอนแรกตั้งใจจะกินครึ่งขวดที่เหลือนะ
โอ้ย
อ๋องฝั่งนี้น้ำใส
น้ำเลย เดี๋ยวแจเอาขวดใหม่ให้
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนดีกว่า
โอเค
เอากลับบ้าน
ได้ละ
วันนี้นะคะเป็นวันที่แบบว่าทางกองประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมค่ะ ก็คือนับตั้งแต่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อะไรเงี้ยทุกคนถ้าอยากรู้ว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ใช่
ก็รอติดตามามเนาะแล้ววันนี้ยังไงคะ
วันนี้ก็คือเหมือนมาเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ไม่ได้มากันแค่สองคนนะ
อ่ะ
นี่พี่ชีพี่รถเมย์
นั่งห้างเหมือนกันค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวมิลีเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมกับกองประกวดแหละแล้วก็แจงก็จะอยู่กับพี่ชีพี่รถเมย์นะคะก็ให้พี่เขาดูแลแจงด้วย
ใช่ อ่ะ <laughs> ชวนเขามานะ ชวนเขามานะแต่ว่าโอเคมาดูแลเรา
<laughs> มาดูแลเราดู เดี๋ยวจะไปดูว่าที่บึงกาฬเนี่ยมีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างเนาะโอเคปะทุกคนตอนนี้นะคะ
ใช่
ผู้เข้าประกวดเขาก็มาครบกันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่บอกเลยว่าแต่ละคนคือสวยมาก แต่ก็เฮ้ยมิลินสวยสุดเย้ <laughs> เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวโดนลุมกระทืบ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการถ่ายรูปนะคะ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเนาะขนตาคุณก็คือเป็นที่วางผมใช่ไหม
ใช
สองเส้น่นี้
มันถูกเนรมิตแล้วก็รังสรรค์มาแล้ว
นี่ทุกคนพี่มิลินได้หมายเลขสิบนะคะ
นี่มาจับหมายเลข
นี่ จำหมายเลข
อ่า
ไม่จำหมายเลข หมายเลขอะไรเอ่ย
อะไรนะ หมายเลขสิบค่ะ
โอเค
พี่ชีพี่รถเมย์เขาก็มาช่วยด้วยเนาะจริงๆเขาตั้งใจมาเที่ยวแหละ
อ่า ใช่
แต่มาเที่ยว ไม่มามาให้กำลังใจน้อง
ตั้งใจมาเที่ยวมามาเชียร์มาเชียร์ไม่มาเป็นเพื่อนแจงเออไว้งั้นน้องแจงต้องกินหมูกระทะคนเดียว
โอเค เออ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปหนีมิลินเที่ยวกัน
ใช่เราไปเที่ยวกันดีกว่า
กล้องเยอะเวอร์
ใช่
อันนี้คืออะไรเอ่ยกล้องถ่ายบอก
แล้วก็คือแบบว่าถ่ายชนกันเลยตอนเนี้ย
กล้องถ่ายชนกันช่ำ
แล้วแล้วทุกคนก็จะรอแบบช่องพี่รถเมย์พี่ชีส
เออ
เออ ต้องต้องไปดูนะ
ไม่ต้องรอนะคะ
ต้องไปดู
บอกก่อนเลยว่าไม่ต้องรอ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ปีนึงยังไม่ได้ลงเลย ดองไว้อยู่
ตั้งแต่คลิปอะไรนะซื้อคาเมลมาตั้งแต่สองปีคาเมลอายุสองขวบแล้วยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ
โอ้โห โอเค
ไปไป
บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินทางมาที่สุดเขตแดนอีสานเหนือนะคะ บึงกาฬปากซัน ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของประเทศไทย ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นฝั่งของประเทศลาว แจงอ่ะยังไม่เคยไปประเทศลาวเลยนะคะ วันนี้ยังไม่ข้ามเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ข้าม แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะคะ จะข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวนะคะ เพราะว่าอยากไปมากๆ นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงนู้นมีตลาดคนเดิน
โอ้ยป่ะ นี่พี่ชีพี่รถเมย์เขาก็นำทางนะคะ จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะมีวันศุกร์เสาร์แต่เราอะมาวันอาทิตย์ก็เลยนี่ค่ะ อย่างที่เห็นว่างเปล่าไม่มีอะไรขายเลย แต่ว่าเหมือนข้างหน้าตรงนู้นนะคะ ทุกคนเหมือนมีอะไรขายอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้พี่มิลินอ่ะเขาไปกินข้าวกับกองประกวดเนาะ ต้องเก็บตัว เราก็เลยถือโอกาสหนีเที่ยวเลยละกัน ก็หนีได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่ามากับพี่ชีพี่รถเมย์ เดี๋ยวเขาฟ้องมิลิน โอเคปะเดี๋ยวไปดูของกินดีกว่า ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่ถนนคนเดินแล้วนะคะ ก็จะมีของขายเนาะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูของกินแปลกๆที่นี่ ถ้าเป็นอีสานนี้เราต้องกินแบบอะไรอะพวกก้อยปลาร้านี่ไงนี่ไง
ปลาร้า
ลาบก้อยอะไรอย่างเงี้ย เคยกินซอยจุไหม
ไม่เคยตอนก็คือตอนกินเนื้อยังไม่กล้ากินแต่พอตอนเนี้ยเลิกเลิกกินเนื้อแล้วแต่อยากกินแต่กินไม่ได้ละ
อ๋อ มันหวานมากเลย
จริงเหรออยากกินมากเลย
หวานแบบหวานกว่าเนื้อหมูอีก
เอออยากกินอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเลิกกินเนื้อวัวไปได้สามปีแล้วมั้ง
เออ นี่ไงพี่ชีพี่รถเมย์เขาเป็นคนแบบว่าสายมูสายปฏิบัติเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เราได้เจอกัน
เฮ้ยใช่เหรอ ทำไมพูดเองขำเองอ่ะ
เออหยอกหยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะทุกคน
อุ้ยอยากกินข้าวจี่
น่ากินหมดเลยนะคะหมกไข่ปลา
ข้าวจี่ไม่ได้ใส่กะทินะคะปลาร้าทอด
มาค่ะทุกคนข้าวจี่ของเราชิ้นละห้าบาทไม่ได้แพงนะทุกคนไปลองชิมนะคะ อืมหอมมากเลยนะคะ อืม มันจะมีความแบบอร่อยนะเค็มๆนิดนึงอืมมาเดี๋ยวดูเมนูอื่นต่อ
นัว
เจอร้านหอยทอดค่ะทุกคนกลิ่นคือหอมมาก โอ้โห จะทอดแบบนี้เลยนะทุกคน นี่มาเจอร้านปลาหมึกนะคะ มีทั้งปลาหมึกมีทั้งแมงกะพรุนแล้วก็หอยด้วย เราเอาแมงกะพรุนก่อน แล้วก็ปลาหมึกอีกหนึ่ง ให้ให้ให้มันครบห้าสิบบาทเลยดีกว่า โอเคค่ะ โอเคปะเดี๋ยวรอ แล้วก็ไปนั่งกิน มาแล้วจ้า หอยทอด เกรียมไปนิดนึงนะคะพ่อค้าขา แล้วก็พี่ชีก็เอาหมูปิ้งให้ นี่
พี่ชีบอกว่าหมูปิ้งก็คือนัวนัวแปลก
ชิมดู นัว
แปลกไปกว่าที่อื่น อร่อยนะ
อืม นุ่ม
อืมนัว
นิ่มเขาเรียกว่าอะไรหมู
เออ
ใส่ซอส
อ่ะ
นัวนัวอืม
อ่ะสิ่งนี้ อันนี้ก็คือเสิร์ฟ
<laughs> แป๊บหนึ่งนะคะมีคนป้อนไม่ต้องมีมิลินก็ได้
เออ มิลินเห็นคลิปนี้ก็คือร้องไห้แล้ว เป็นไง
คอแห้งแน่ๆคืนเนี้ย
อืมว่าเสร็จแล้ว
มาเดี๋ยวเรามาชิมหอยทอดต่อดีกว่าอ่ะ
ไม่เป็นไง
หอยทอด
ไม่เฉย
เอาหอยทอด
ๆรสชาติดีนะ
หืม นัวเหมือนกัน น้ำต้องมาแล้วแหละ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปสแกนค่ะ
นี่ปลาหมึก
เป็นไงไว้ตรงกลาง
เผ็ดโดดมาเลยจ้า จะบอกว่ากับข้าวเยอะมาก ดูดิ จะหมดไหม เดี๋ยวแดงไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวก็กลับเข้าโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
นี่ไปกินข้าวก่อน เย้ พี่มิลินกลับมาแล้วนะคะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ใคร ตัวหรือเขา
ทั้งคู่ทั้งคู่วันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อยหรอกเขาก็คือเหมือนไปเที่ยวไปถ่ายคลิปแค่นั้นแหละ
อ่าตอนนี้ก็แบบว่าเออสนุกอยู่นะ
สนุก
มาเจอเพื่อนๆมาได้เที่ยวอะไรแบบว่าแปลกใหม่อะไรเงี้ยบึงกาฬเนาะอืมเป็นไงมาเที่ยว
อืม ก็ happy ดี มันแบบว่าแปลกใหม่เหมือนที่ตัวบอกนั่นแหละ ก็พยายามถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเนาะ เพราะว่าทุกคนก็อาจจะมีบางคนที่ไม่เคยมา เอออยากรู้ว่าเฮ้ยริมโขงเนี่ยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เขายังไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัวก็ได้ไป เพราะว่าตัวประกวดยังไงก็ได้ไปอยู่แล้ว นะ
เดี๋ยวไว้ดูว่าเราจะถ่ายอะไรที่บึงกาฬให้ทุกคนดูอีกเนาะ
ใช่โอเคทุกคนไปแล้วนะ
โอเค
ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย